ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับบัง Eik Kingfisher ตกไม่เก่งก็ตกทุกอย่างนะครับผมก็มาอัปเดตกันนะครับสำหรับมือ2นะครับเพราะว่าหายการอัปเดตไปสักพักหนึ่งนะครับไปคุยกันเรื่องสัพเพเหระอะไรมากมายนะครับผมวันนี้เราก็ได้รับรอกมาเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขายออกไปก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูของที่เหลือกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคันเบ็ดนะครับคันเบ็ดก็เข้ามาเยอะมากนะครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าไปพาไปดูคันเบ็ด EP นี้มาดูรอกกันก่อนนะครับทุกคนนี่นะครับมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับก็อะไรที่มันยังคงเหลือมันก็ยังเหลืออยู่นะครับก็เริ่มกันที่วันนี้ก็จะมีนี่นะครับทาทูล่านะครับนี่ทาทูล่าเข้ามานะครับเป็นมือซ้ายนะครับแล้วก็รอบ7ด้วยนะครับทุกคนนี่นะเหมือนใหม่เลยนะ นี่นะครับทุกคนเหมือนใหม่เลยนะครับแล้วก็สำหรับสาย jig นะที่ถามกันมาเยอะๆนะครับวันนี้เป็นโอเชียนะครับ Conquest นะครับ300นะครับนี่300 Conquest สวยมากทุกคนไม่มีรอยนะทุกคนเหมือนรอกใหม่นะครับเหมือนลูกค้าซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ออกนะไม่ได้ออกทะเลนะครับก็ยังใหม่แบบใหม่กิ้งเลยนะครับเหมือนเดิมแบบแทบจะ 100% นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่ามาเป็นมือสองก็ต้องขายเป็นมือสองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับก็สำหรับเจ้าโอเชียนะครับ300นะครับตัวนี้รหัส PG นะครับสเตล่าก็ยังอยู่นะทุกคนรอใครเป็นเจ้าของนะครับสเตล่าเบอร์ 6,000 นะครับปี 08 แล้วก็ตัวนี้เป็น นี่นะครับ X-Safe นะครับ เป็น อะไรสักอย่างนะครับนี่นะครับก็ยังอยู่นะครับเบอร์ C 3000 นะครับ C 3000 M นะครับ BB นะครับตัวนี้แล้วก็มีเพิ่มมาอีกตัวนึงก็จะเป็นอาบูนะครับเป็นอาบูกาเซียนะครับสำหรับสายหน้าดินนะครับทุกคนสายหน้าดินก็พวกตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ 6,000 นะทุกคนนี่นะครับไม่มีเบอร์บอกสายเก็บสายสะสมนะครับก็น่าใช้มากนะครับสำหรับเบอร์ 6,000 ตัวนี้ Conquest ตัวนี้ขายนะทุกคนขายแล้วนะครับเพราะว่ายังไม่ได้โพสต์ไปนะครับเพราะว่ายังไม่มีล้างการล้างทำความสะอาดขายสภาพนี้เลยนะครับทุกคนก็ขายถูกๆนะใครอยากได้นะครับ Conquest นะครับเบอร์100นะครับทุกคนก็อยู่ประมาณนี้ T3 มีนี่นะครับ T3 นะครับเป็นตัว T3 MX นะครับทุกคนนี่นะครับดูเข้ามาดูใกล้ๆได้นะนี่ทุกคนสวยมากนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น Combat นะครับตัวนี้เป็นCombat นะครับ Combat ของ ATC นะครับ ATC ก็ให้แขนตัวที่เป็นตัวไอ้นี้มาด้วยนะเป็นแขนคาร์บอนนะครับแบสโซนแล้วก็ knob นะครับ โคเมซัสนะครับ knob ของโคเมซัสนะครับก็สวยๆเลยทุกคนยังไงใครสนใจตัวไหนก็ทักถามกันนะครับแล้วก็อาบูนะครับอาบู650นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับเป็นเบอร์60นะครับ มาต่อกันด้วยโคนาดนะครับทุกคนนี่นะครับมาดูโคนาด CI4 นะครับสวยมากแล้วก็ จะเป็นแบนตัมนะครับแบนตัม MGL นะครับนี่แบนตัมนะครับก็ยังอยู่นะเพราะว่าไอ้พวกนี้ที่มันยังอยู่เพราะเรายังไม่ได้ลงไปนะครับยังไม่ได้ลงขายให้นะแต่ว่าก็มีลูกค้าเนี่ยทักมาถามเยอะแล้วก็ขายออกไปค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นโอเชียนะครับเป็น Ocean Savage นะครับทุกคนตัว GT Jigger นะครับ GT Jigger ก็ลงขายไปแล้วเนาะ 2,500 นะครับตอนนี้พร้อมส่งให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะมีซิติก้านะครับซิติก้าเข้ามานะครับพร้อมแขนแต่งแล้วก็ตัวฝาปรับหน่วงแต่งนะครับเป็นขวานะทุกคนตัวนี้ขวารอบ6นะใครหาขวาอยู่นะครับถามได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทาทูล่านะครับ CT นะครับ ตอนนี้ทาทูล่ามี2ตัวนะครับทุกคนเลือกสภาพก่อนได้นะครับราคาตอนนี้เนี่ย CT ตัวนี้เนี่ยผมขายให้ราคาแค่ 3,900 บาทนะทุกคน 3,900 บาทนะครับก็คือเป็นทาทูล่า CT ต้องบอกว่าใหม่กริบเหมือนกันนะครับทุกคนนี่นะ มาใหม่มากนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็จะเป็น แมคคิเนียมนะครับ MG นะครับ MG ก็เคยลงไปแล้วเนาะตอนนั้นลงไป 4,900 ตอนนี้ก็ขายให้ประมาณ 4,500 ใครอยากได้ 4,500 นะครับทักมาได้เลยแล้วก็เพิ่มเติมก็จะมี Scorpion นะครับ XT นะครับตัวนี้เป็น Scorpion XT อีกตัวหนึ่งนะครับประกันครบนะครับก็จะเป็นรอบ6นะครับซ้ายด้วยนะครับก็ไม่แพงนะทุกคนตัวนี้น่าจะขายอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ Scorpion XT นะ 3,500 ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีโพไซดอนนะครับโพไซดอนเป็น200นะครับเป็น200 200R นะครับทุกคน 200R ก็ขอสักประมาณ 2,700 นะครับ 2,700 ทุกคนโอมาโต้ชิปนะครับตัวนี้เป็นโลโก้เก่านะเป็นโลโก้เก่านะครับสีเงินนะครับโลโก้เก่านะครับตัวนี้เป็นโอมาโต้ชิปนะครับเป็นซ้ายนะตัวนี้เปิดอยู่ 22 นะครับทุกคน 2,200 นะครับหายากแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นควอนตัมนะครับควอนตัมก็ถูกๆไปเลยนะครับทุกคนเอาไปแค่ ตัวละ 1,800 พอนะครับควอนตัมนะขายทิ้งนะครับผมก็อันไหนอยู่นานๆเนี่ยผมก็จะลงราคาไปแบบว่าเอาแบบขายทิ้งกันไปเลยนะครับผมก็คือให้ได้ทุกคนได้ใช้กันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้หรือว่าทักมาหน้าเพจได้นะครับหรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับจากหน้าเพจได้เลยนะครับทักมาใน inbox เพจได้เลยนะครับ Kingfisher 3นะครับเจอกัน EP หน้านะครับของมือ2นะครับเดี๋ยวไปดูคันกันต่อนะครับคันเยอะสุดๆนะครับทุกคนเจอกัน